สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เจอกับคุณครูตี้อีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณ กิจกรรมของเราวันนี้ยังอยู่ที่เรื่องการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน คุณครูตี้มีวิธีการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน เป็นวิดีโอสนุกๆมาให้นักเรียนดู แล้วนักเรียนลองมาฝึกแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆไปชมกันเลยค่ะ
เอาละค่ะเด็กๆ มาดูกิจกรรมที่หนึ่งกันค่ะ กิจกรรมนี้มีชื่อว่ายายเช้าปากกว้าง จะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ ยายเช้าเป็นคนที่มีปากกว้างมาก เวลาหาวก็จะอ้าปากกว้าง เวลาหัวเราะก็จะอ้าปากกว้าง มาวันหนึ่งเจ้าตั๊กแตนบินเข้าไปในปากของยายเช้า ยายเช้าจึงตัดสินใจกลืนเจ้าตั๊กแตนลงไปในท้อง หวังให้เจ้าตั๊กแตนนั้นตาย แต่เจ้าตั๊กแตนไม่ตาย ก็ยังคงดิ้นกระดุกกระดิกกระดอกกระแดกอยู่ในท้องยายเช้า ยายเช้าจึงตัดสินใจ กลืนเจ้านกลงไปในท้องของยายเช้า เพื่อหวังให้เจ้านกไปจิกเจ้าตั๊กแตน แต่เจ้านกก็ไม่ได้ทำอะไร เจ้าตั๊กแตนก็ยังคงดิ้นอยู่ในท้องของยายเช้า ยายเช้าจึงกลืนเจ้าแมวลงไปในท้อง เพื่อหวังให้เจ้าแมวนั้นไปกัดเจ้าตั๊กแตน แต่เจ้าแมวก็ไม่ได้ทำอะไร เจ้าตั๊กแตนก็ยังคงดิ้นอยู่ในท้องของยายเช้า ยายเช้าจึงตัดสินใจกลืนเจ้าสุนัขเข้าไปในท้องของยายเช้า เพื่อหวังให้เจ้าสุนัขนั้นไปกัดเจ้าตั๊กแตน แต่เจ้าสุนัขก็ไม่ได้ทำอะไร เจ้าตั๊กแตนก็ยังคงดิ้นอยู่ในท้องของยายเช้า ยายเช้าจึงตัดสินใจกลืนเจ้าเสือลงไปในท้องของยายเช้า เพื่อหวังให้เจ้าเสือนั้นไปกัดเจ้าตั๊กแตน แต่เจ้าเสือนั้นก็ไม่ได้ทำอะไร เจ้าตั๊กแตนก็ยังคงดิ้นอยู่ในท้องของยายเช้า ยายเช้าจึงตัดสินใจกลืนเจ้าช้างเข้าไปในท้อง เพื่อหวังให้เจ้าช้างนั้นไปเหยียบเจ้าตั๊กแตน แต่เจ้าช้างก็ไม่ได้ทำอะไร เจ้าตั๊กแตนก็ยังคงดิ้นอยู่ในท้องของยายเช้า ยายเช้าจึงคิดว่าจะทำอย่างไรดีนะ ก็เลยตัดสินใจดื่มน้ำทีละแก้ว ทีละแก้ว จนครบสิบแก้ว จากนั้นเจ้าตั๊กแตนก็ออกมา เจ้านกก็บินออกมา เจ้าแมวก็ออกมา เจ้าสุนัขก็ออกมา เจ้าเสือก็ออกมา เจ้าช้างก็ออกมาจากท้องของยายเช้า ยายเช้าดีใจ นับตั้งแต่นั้นมา ยายเช้าก็ไม่ลืมที่จะเอามือปิดปากอีกเลย เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้ฟังนิทานเรื่องยายเช้าปากกว้างแล้ว เด็กๆช่วยคุณครูลองลำดับการแก้ปัญหาของยายเช้า ที่ยายเช้ากลืนสัตว์ต่างๆเข้าไปเพื่อจับตั๊กแตนหน่อยนะคะ ว่าลำดับที่หนึ่งยายเช้าทำอะไร ลำดับที่สองยายเช้าทำอะไร จนถึงขั้นตอนสุดท้าย เด็กๆสามารถที่จะหยุดคลิปวิดีโอนี้ไว้ก่อนนะคะ แล้วไปเขียนคำตอบไว้ในสมุด จากนั้นค่อยมาเปิดดูเฉลยกันค่ะ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้คำตอบกันหรือยัง มาดูเฉลยกันเลยค่ะ ว่าลำดับการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนของยายเช้านั้น เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลย อ่า นักเรียนอย่าลืมใส่คำว่าเริ่มต้น อ่า นักเรียนจำได้ไหมที่คุณครูเคยสอนก่อนหน้านี้นะคะ ต้องใส่คำว่าเริ่มต้นทุกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นแบบข้อความหรือเป็นแบบรูปภาพก็ต้องใส่นะคะ จะได้รู้ว่าเรากำลังเริ่มต้นแก้ปัญหาแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ ขั้นตอนการแก้ปัญหาของยายเช้านะคะ ปัญหาของยายเช้าที่เราค้นพบใช่ไหมคะ ก็คือยายเช้าเป็นคนที่ปากกว้างมาก เวลาหาวก็จะอ้าปากกว้าง ทีเนี้ยตั๊กแตนนะคะ ก็ได้บินเข้าไปในปากของยายเช้า ยายเช้าก็เลยต้องการที่จะกำจัดตั๊กแตนนั้นออกจากท้อง เนี่ยคือปัญหาของยายเช้าใช่ไหมคะ ทีนี้ยายเช้าก็เลยเริ่มที่จะจัดการปัญหาของตัวเองนะคะ โดยลำดับที่หนึ่งนะคะ ก็คือกลืนเจ้านกไปจิกตั๊กแตนนะคะ ลำดับที่สอง กลืนแมวไปกัดตั๊กแตนค่ะ และก็ลำดับที่สาม กลืนสุนัขไปกัดตั๊กแตน ลำดับที่สี่ กลืนเสือไปขย้ำตั๊กแตนค่ะ ลำดับที่ห้า กลืนช้างไปเหยียบตั๊กแตนค่ะ และลำดับที่หก นะคะ ก็คือดื่มน้ำสิบแก้ว พอดื่มน้ำสิบแก้วแล้ว สัตว์ต่างๆก็ทยอยกันออกมาลอยกันออกมาจากท้องของยายเช้านะคะ ยายเช้าก็ดีใจ หลังจากนั้นยายเช้าเวลาจะหาวจะหัวเราะก็เอามือปิดปาก นะคะ แล้วสุดท้ายพอครบกระบวนการขั้นตอนแล้ว เด็กๆก็อย่าลืมใส่คำว่าอะไรคะ อ่าใส่คำว่าจบด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเราจบกระบวนการแก้ปัญหาแล้ว เห็นไหมคะ กระบวนการแก้ปัญหาของยายเช้าไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆทำถูกต้องไหมคะ ต่อไปเป็นกิจกรรมที่สองค่ะ กิจกรรมนี้มีชื่อว่าลานจอดรถพิศวงค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมของการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน ซึ่งจะมีความซับซ้อนมากกว่ากิจกรรมที่หนึ่งค่ะ เพราะว่านักเรียนต้องคิดและก็ออกแบบการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนเองค่ะ มาดูกันค่ะว่ากิจกรรมนี้ต้องทำยังไง มาดูโจทย์กันนะคะ ในที่จอดรถแห่งหนึ่งมีรถจอดหนาแน่น มีทางออกเพียงทางเดียวค่ะ ฝั่งนี้นะคะคือทางออก อ่า มีทางออกทางเดียว ทีนี้ต้องการนำรถคันสีแดงค่ะ เห็นไหมคะ คันสีแดง ก็คือรถคัน A ออกจากลานจอดรถ โดยใช้ขั้นตอนน้อยที่สุดนะคะ ต้องการเอารถคัน A ออกจากลานจอดรถ โดยใช้ขั้นตอนน้อยที่สุด โดยเราสามารถเลื่อนรถคันใดก่อนก็ได้ จะไปด้านหน้าหรือด้านหลังนะคะ แต่เราไม่สามารถเลี้ยวได้ค่ะ ไม่สามารถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา และก็ไม่สามารถเลื่อนไปด้านข้างได้ ทีนี้นักเรียนลองแก้ปัญหาช่วยรถคัน A หน่อยสิคะ ว่าเขาจะออกจากลานจอดรถได้ยังไง อ่ะนักเรียนสามารถที่จะหยุดคลิปวิดีโอนี้ไว้ก่อนนะคะ แล้วไปเขียนขั้นตอนการแก้ปัญหา ให้นักเรียนเขียนเป็นข้อความก่อนนะคะ คล้ายๆกับการแก้ปัญหาของยายเช้าค่ะ ตั้งแต่เริ่มต้นนักเรียนต้องทำยังไง ไปจนถึงขั้นตอนสุดท้ายว่านักเรียนต้องทำยังไง พอนักเรียนทำเสร็จแล้ว จากนั้นเราค่อยมาดูเฉลยกันค่ะ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้คำตอบกันหรือยัง อ่าเรามาดูเฉลยกันค่ะ ว่าจะตรงกับที่เด็กๆคิดไว้ไหมนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ เราต้องมาดูปัญหา ตอนนี้ปัญหาก็คือรถคัน A ออกจากลานจอดรถไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่ามีรถคัน X ขวางทางอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องการที่จะเอารถคัน X หรือถอยรถคัน X นี้ออกเพื่อที่จะให้รถคัน A ออกจากลานจอดรถได้ใช่ไหมคะ ทีนี้ ถ้าเราต้องการที่จะเลื่อนรถคัน X ขึ้น ก็เลื่อนไม่ได้ เพราะว่าติดรถคัน B อยู่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องการที่จะเลื่อนรถคัน X นี้ลงค่ะ แต่ตอนนี้รถคัน X เลื่อนลงได้ไหมคะ เลื่อนไม่ได้ ก็ยังติดคัน Y อยู่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาพิจารณาคัน Y แล้วค่ะว่าเราจะเลื่อนขึ้นหรือถอยลงนะคะ ทีนี้ถ้าเลื่อนขึ้น รถคัน Y เลื่อนขึ้นได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ นักเรียนต้องดูขนาด ขนาดของรถคัน Y ด้วย รถคัน Y มีขนาดกว้างประมาณสามช่องใช่ไหมคะ ถ้าเราขึ้นเลื่อนขึ้นไปข้างบนเนี่ย มันก็ยังจะขวางทางรถคัน X อยู่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำการถอยรถคัน Y ลงเหมือนกันค่ะ แต่ตอนนี้ รถคัน Y ถอยได้ไหมคะ ถอยไม่ได้ เพราะยังติดรถคัน Z อยู่ใช่ไหมคะ รถคัน Z ก็คือรถคันสีเหลืองนี้นะคะ แล้วเราจะทำยังไงล่ะ รถคัน Z นี้เลื่อนขึ้นได้อย่างแน่นอน เพราะว่าไม่มีรถคันไหนขวางทางอยู่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำการเลื่อนรถคัน Z นี้ขึ้นข้างบนนะคะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนของรถคัน A กันนะคะ ว่าจะมีขั้นตอนยังไง ก่อนอื่นเลย นักเรียนต้องใส่คำว่าอะไรก่อนคะ อ่า นักเรียนต้องเขียนคำว่าเริ่มต้นก่อน เพราะว่าตอนนี้เราจะเริ่มต้นแก้ปัญหาให้กับรถคัน A แล้วนะคะ เมื่อกี้เราต้องการเลื่อนรถคัน Z ขึ้นหนึ่งช่องใช่ไหมคะ อ่า เราก็เขียนว่า หนึ่ง เลื่อนรถคัน Z ขึ้นหนึ่งช่อง อ่า ตอนนี้รถคัน Y ถอยได้หรือยังคะ ถอยได้แล้ว เราก็เขียนเป็นขั้นตอนที่สองเลยค่ะ ขั้นตอนที่สอง ถอยคัน Y ลงหนึ่งช่อง อ่า พอถอยคัน Y เรียบร้อย คัน X ถอยได้ยังคะ คัน X ก็ถอยได้แล้ว เพราะฉะนั้นนักเรียนก็เขียนเป็นขั้นตอนที่สามได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่สาม ถอยคัน X ลงหนึ่งช่อง อ่า ตอนนี้ เราสามารถที่จะเลื่อนรถคัน A ได้หรือยังคะ เลื่อนได้แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็เขียนเป็นขั้นตอนที่สี่ได้เลยค่ะ เลื่อนรถคัน A ขึ้นสามช่อง อ่า เป็นไงคะ เลื่อนได้แค่สามช่องแค่นั้นใช่ไหมคะ เพราะว่าตอนนี้รถคันอะไรคะ ติดอยู่ที่ทางออกอ่ารถคัน Z นะคะ ไปขวางคัน A อยู่ คัน A ก็ไม่สามารถที่จะออกจากลานจอดรถได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องการที่จะเลื่อนรถคัน Z ใช่ไหมคะ แต่รถคัน Z เลื่อนขึ้นก็ไม่ได้ เพราะว่าขนาดของช่องเหลือแค่สองช่อง เพราะฉะนั้นเราต้องการที่จะถอยคัน Z ลงใช่ไหมคะ แต่คัน Z ก็ถอยลงไม่ได้ เพราะติดคัน Y คัน Y ก็เลื่อนไม่ได้ เพราะติดคัน X เพราะฉะนั้นเราต้องทำการเลื่อนคัน X ค่ะ อ่า เราก็มาเริ่มขั้นตอนที่ห้าต่อไปเลยนะคะ ขั้นตอนที่ห้าเราต้องเลื่อนคัน X ขึ้นหนึ่งช่องค่ะ ตอนนี้คัน Y เลื่อนได้หรือยังคะ เลื่อนได้แล้วนะคะ อ่า เราก็เลื่อนคัน Y ค่ะ ขึ้นหนึ่งช่องใช่ไหมคะ พอเราเลื่อนคัน Y ขึ้นหนึ่งช่อง ตอนนี้คัน Z สามารถถอยได้แล้วค่ะ เราก็เขียนขั้นตอนต่อไปได้เลยนะคะ ขั้นตอนที่เจ็ดค่ะ ถอยคัน Z ลงหนึ่งช่อง อ่า ถอยคัน Z เรียบร้อย โอ้โห ตอนนี้ไม่มีรถคันไหนขวางทางรถคัน A แล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็เริ่มขั้นตอนต่อไปได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเลื่อนรถคัน A ออกจากลานจอดรถได้เลยค่ะ ค่ะ สุดท้ายนะคะ เด็กๆต้องใส่คำว่าอะไรด้วยคะ อ่า เด็กๆต้องใส่คำว่าจบการทำงานหรือว่าจบเฉยๆก็ได้นะคะ ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นกระบวนการแก้ปัญหาแล้วค่ะ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆสามารถที่จะแก้ปัญหาให้กับรถคัน A ได้ไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ
เป็นยังไงบ้างคะ จบไปแล้วสำหรับวิดีโอการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน นักเรียนได้ฝึกทำตามกันบ้างไหมคะ สำหรับกิจกรรมวันนี้จบลงไปแล้ว เจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ